ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับแล้วคลิปมันไม่แจ้งเตือนให้ยกเลิกกดติดตามและกดติดตามใหม่นะครับเท่านี้ทุกคนก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราแล้วเอาล่ะท่านผู้ชมเรากินเวลามาเยอะละงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยเย้
พาโดดดิเฮ้ย
จะไปโดดไหนอะแมวโคตรจะใหญ่เลยอะเนี่ย
จริง
นานๆเข้าเทียมแบบเนี้ยไม่เคยเข้าเลยเอาตรงๆอ่ะงั้นไป
เฮ้ย ใช่เหรอ
ที่ตั้งแคมป์ดีกว่าใช่
โอเค
ไปกันเลยเฮ้า
แบกได้นะ
<laughs> แบกอะไรเล่นยังไก่เลยลองแบก
เหมือนกันเหมือนกันแหละโอ้
ไม่น่าถึงอ่ะโดดนี่ดีกว่า
ดูดิมีคนเฮ้ยไปตายวะนี่
ก็สู้ๆพอเราเลิกเกิดไม่ได้เว้ย
จริงครับ
มันลงนานเกินขนาดเอานกมาไม่ไม่ได้เราเราไม่ได้เปลี่ยน skin นกนี่หว่าลืม
อืม
<laughs>
ไม่หัดเตรียมพร้อม
ขอโทษได้ไหมแต่ถ้าเรากับยูยะเราเตรียมพร้อมตลอดเลยนะเว้ย
ไม่ได้ไม่ให้อภัย ไม่ครับไม่ให้อภัยอะครับไปทำคลิปอะไรมา
ทำคลิปอะไรไม่มี
ไปทำคลิปอะไรมาเถอะ
<laughs> ไปทำคลิปอะไรครับที่รักไม่มีนะ
ไม่ครับนอน
อะไร <laughs> ทำคลิปอะไร
นอนไปทำคลิปอะไรมารู้อยู่แก่ใจ
ไม่ได้ทำนะใครทำอ๋อทำคลิปทำคลิปอ่าว่ายน้ำเล่นใช่ปะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่คลิปนั้นแหละ
เออใช่คลิปนั้นแหละ
อืมรู้อยู่แก่ใจ
อะไรรู้อยู่แก่ใจอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยใครไปฟ้อง
ไปดูเองอะครับไม่มีหรอกคนฟ้องอ่ะ
เฮ้ยคนดูฟ้องเปล่า
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเอ้ยมีตัวช่วยคอยแน่
โอเคครับที่รักเขาขอโทษได้ไหม
นะครับไม่ให้อภัย
ต้องทำไงอ่ะถึงจะให้อภัยอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เชื่อใจในตัวเราปะ
เชื่อใจเรื่อง
ก็แบบเรื่องแบบอ่าไม่พูดดีกว่า
เอาไม่พูดก็อย่าพูดนะ
<laughs> ไม่เป็นไรก็แบบเรื่องแบบอ่าเรื่องแบบมีฟงมีแฟนอะไรเงี้ยเชื่อใจปะ
เชื่อใจยังไงแบบไหนอ่ะ
ว่าเราจะไม่มีคนใหม่อะไรเงี้ยเชื่อใจเปล่า
ไม่รู้ครับไม่เชื่อหรอก
เอา
การันมันร้ายใครๆเขาก็รู้
ร้ายอะไรทำไงถึงจะแบบเชื่อใจเราอะ
อันนี้ก็รู้อยู่แก่ใจนะคำตอบอ่ะ
ต้องมาเป็นแฟนเราหรือเปล่า
เฮ้ยอันนั้นก็อาจจะมีส่วนหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงดิมั้งเฮ้ยมีตัว
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
ตรงถังแดงข้างหน้าสามสิบมันวิ่งไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงเนี้ยมาช่วยหน่อยเดี๋ยวอัพเกาะก่อน
เฮ้ยมันโปเข้าหัวไม่ตาย
เฮ้ยจริง
หยอก
ไม่เคยเล่นเอ้ยนี่ไง
ยิงไม่โดน
โหนี่ก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะ
ไก่
แล้วแต่ถ้าจะด่ากันว่าไก่
เออ
เฮ้ย
จะตายแล้วช่วยข่อยแน่
อุ้ย
เฮ้ยมันดาว
ตรงนี้ดาวหนึ่ง อ่ามันอยู่ด้านขวาทิศ สองร้อยยี่สิบดาวหนึ่ง เอ้ยทิศร้อยยี่สิบ มานี่มานี่แล้วจะย้าตามมา
ไปแล้ว
แล้ว แล้ววิ่งมาแล้ว
กำลังไป ขาสั้นรอก่อนดิเฮ้ย
เฮ้ย เตี้ยเอ้ย
เอออ๋อ
แต่ชีวิตจริงเราเตี้ยกว่านายอีกอะ
<chuckles> ใช่เปล่า
เฮ้ย ตรงนั้นมีตัวชุบใช่
ไปยิงมันอย่าให้มันเกิด
ตอนนี้มันล็อกเอ้ยตรงนี้มันไม่ล็อกเป้าอะ มาแล้วเยอะยะ
ไปเร็ววิ่งอึ๊บอึ๊บ
มันเกิดแล้วอะที่รัก
เฮ้ย อื้อหือ เรียกงี้แบบใจคอไม่ดีเลยว่ะ
จริงเปล่า
จริงดิ
มานี่ สวย
ไป
ที่รักมันเก่งที่สุดในโลกเลย
ธรรมดา
เพื่อนนี่ใครอ่ะ
รู้ตัวครับ อ๋อ เพื่อนกันครับ
เฮ้ย
ใครๆเขาก็รู้
เรามีเรื่องจะบอกอะ
อ่ะฮะไหนบอกมาดิ
ไหนๆก็พูดมาสักขนาดนี้ละ
อือฮึ
อืมมานี่มามานี่มานี่มาตรงเนี้ย
วันนึงขออันยาก่อนจะตาย
ครับเนี่ยมาตรงเนี้ย มาอยู่ฝั่งเนี้ย อืมเป็นแฟนกับเราไหม หืม
อันนี้อันนี้คือแบบจริงจังหรือว่า
จริงไม่ปั่นด้วยเป็นแฟนกับเราไหมหนึ่งเดือน เยอะนะบอกก่อน
โอ้โห หนึ่งเดือนเลยเหรอ
ใช่หรือจะเป็นไปตลอดชีวิต
เออ ไม่รู้อ่ะหนึ่งเดือนก่อนไหม
ได้หมดอะ
ไหนดูก่อนว่า
รัก <laughs> นะครับที่รักเราเป็น
ถ้า ถ้าเป็นเราจะได้อะไรมั่ง
หืม
ถ้าเป็นเราจะได้อะไรมั่ง
ให้ใจเราไปเต็มๆเลยเว้ย
เต็มเลยเหรอ
อืม
อ่ะแล้วคนอื่นนะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีใจให้คนอื่นแล้วเฮ้ยพร้อมกันอีก
เอ๊ะ
ก็แบบจะได้เชื่อใจกันไงว่าแบบเราเป็นแฟนกันแล้ว จะได้แบบเลิกมองคนอื่นเงี้ยเก็ตปะ
เอสหรอ
ทำดีมากครับที่รัก
เออ
ปะเราไปบวกคนดีกว่า
<chuckles>
มีกระจิกกระใจในการเล่นละ
มาดิ จริงพลังงานเต็มเปี่ยม
จริงไป เอ้ยมีอะไรจะให้
อะไร
มานี่
โอ้ยมันหันมาไม่ได้มาแล้วเหรอ
มานี่เหรอ
ให้อะไรให้ควย
โอ้ย
<chuckles>
อันนี้ให้
หยอก
เป็นดอกไม้ที่ไม่เคยให้ใครเลยนะเว้ย
เฮ้ย ใช่เปล่าคลิปที่แล้วก็เห็นให้นะ
<laughs> นั้นคลิปที่แล้ว อันนั้นให้ผู้หญิงไงแบบอันนั้นแค่มาทำคลิปเฉยๆแต่นี่จริงจังเลยเว้ยใช่
ใช่เปล่า
รักนะครับที่รัก
อืม อ่ะ
เอ้ยมีให้กลับด้วย นี่
เฮ้ยเหมือนกันอีก
เอ้ย อันจะยะให้ท่าหัวใจหน่อย ให้ท่าดอกไม้
หนึ่งสองเอาไหม หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สวยปะ ไปยิงคนกันดีกว่า
กดวิ่งไงวะนี่ไง
ถ้าวิ่งไม่ได้เดี๋ยวขึ้นหลังว่าเดี๋ยวแบก
มาขึ้น
<laughs> ขึ้นหลังว่าเดี๋ยวแบก
เอ้ยมันหันไม่ได้ เบิดจังเบิดจังเบิดจังเบิด
บืดจำบืดจำบืดจำบืดทำกับยูยะจำบืดอ่ะ
อ่ะเฮ้ยแปลกๆนั่นน่ะ
<laughs> ขอซื้อหน่อย
มาดิรออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย จริงจัง
จริงจัง
จริงจังไม่ได้จริงโจ้ สั่งโกโก้ได้โอวัลติน
ใส่โกโก้ เอ๊ะมีเหมือนกันอีก
แน่นอนใจเรามันตรงกันก็เงี้ยแหละ ใช่ไหม
นะคะ ธรรมดาที่ไหนอะ
จริงได้ยูยะมาเต็มๆเว้ย
จริงความหล่อนะ
เฮ้ย ความสวยได้ยูยะมา
เฮ้ย ไม่จริงครับ
อุ้ยตรงนี้มีที่อัพเกาะด้วย
เสียงขาด
ไม่ไม่ใช่ที่อัพเกาะซ่อมเกาะ
มันมีเทียบเกาะตรงนี้
ไหนขออัพหน่อย
มาอัพ
ขอจุ๊บด้วย
มาเหอะให้หมดทุกอย่าง
<laughs> ขอเซิงด้วย
มาดิ แต่ผ่านกันนะ
เซิงเซิงที่แปลว่าใช้กับสัตว์อะ
และแต่เออ ก็ได้นะถ้าเป็นสัตว์อะ
จริงยูยะเป็นสัตว์
สัตว์ที่รุดเอ้ย
สุดที่รักเฮ้ย
เฮ้ย
จะว่าไปมันใส่สโคปสี่ไม่ได้อะ เป็นไรวะไม่รู้มันใส่สโคปสี่ไม่ได้อะ
อะไรอะ ปืนอะไรอ่ะ
อืมปืนอะไรไม่รู้ เอ้าการันงงนะ
ร้านเอ๋อ
อืมมันใส่สโคปสี่ไม่ได้
ดีเราไม่ต้องใส่หรอก
มาลองทิ้งก่อน โอเคใส่ได้แล้ว
อ๋อนึกว่าจะทิ้งใหม่
<laughs> ไม่ทิ้งหรอกทิ้งเดี๋ยวคนนี้ขโมย
เอ้ยเดี๋ยวนะ พูดถึงสโคปแต่สโคปหายไปไหนวะเนี่ย
สโคปอะไร
สโคปสี่กับสโคปสอง
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อหายเฉย
นี่เก็บได้เว้ยไม่ได้ขโมยใครมาด้วย ไม่มีรถมีรถด้านหลัง นี่ไง ดาว ไปเร็ว
ไป ยิงมัน
จริงไปยิงมันไม่ไปเก็บของมัน อุ๊ย โห อยู่ยากอย่างไว โห
แล้วจ้า
โคตรจะไวอ่ะ
ก็อย่างว่าแหละนิ้วมันไวก็อย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ย ติ้วบ่อยอะดิ ฮะ
อ่ะใช่ครับ ให้การันอ่ะนะ
<laughs> ติ้วให้ตัวเองเปล่า
ให้การันครับ
ให้ผมติ้วให้หรอ
โรคจิตเหรอ โอ้ รับไม่ได้
เราไม่ได้อะไร เราเป็นอะไรกันถามก่อน
รับไม่ได้ครับ
ถามหน่อย เราเป็นอะไรกัน
เราเป็นแฟนกัน
เฮ้ย แฟนชุบแป้งทอด
โอเค
ยอ เหมือนว่าจะหยิบกระเป๋าสามมานะ ทำไมได้ใช้กระเป๋าสองอยู่วะ
เออ นั่นดิ
นั่นดีนะ งงนะ
ใช่
ก็เก็บกันแค่สองคนนะจริงๆนะ
ใช่ใช่ จริงจริงจริงผีมันเอาไว้เปล่าแบบวิญญาณคนนั้นอะเก็บ
เออจริง
คืน
เอองงนะ น่าจะเอาไปอ่ะ
จริงจริง
แต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าสามมันอยู่กับใครไม่รู้ตอนเนี้ย เห็นเป็นหมีแพนด้า
จริง เออ จริงจริงจริง
จริงๆเนาะ หมีแพนด้าขโมยไป
ใช่ น้อนหมี
งงนะ
การัน
นอน หืม
อืมมีอะไรมาให้เล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไหนลองพูดคำว่าชอบสิบคำสิบรอบดิไม่ใช่สิบคำ
ชอบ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 
ชอบกูปะ
ไม่
ฮะ เออแล้วแต่ไปละ
<laughs>
น้อยใจหรอแม่ง
มีคำถามจะไม่ให้ถาม
นะครับงอน
หืม สัตว์อะไรที่ชอบตอบว่าไม่รู้
อ๋อการัน
เฮ้ย อยู่ยะ
การัน
เออแล้วแต่เหอะงอนงอนเมียเขา
งอนไปเหอะ งอนไปเหอะ โอ้ย
งอนเมียคนเนี้ยที่สุดในโลก
งอนงอนเมียน้อยครับ
มีงอนเมียน้อย มีเมียน้อยด้วย
เมียน้อยการัน
เฮ้ย ใช่เมียน้อยผมโคตรเยอะ หนึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นยูยะ
อ๋อ ไม่ครับ
โอ้ไม่ไหวเลยนะครับเอ้ยตรงนี้มีตัวเมีย
เฮ้ย
ยูยะลัดดูทรง มันยิงไม่ตาย
แต่ว่าแต่ร้านเลยครับยิงยังยิงไม่โดน
เฮ้ย
นี่
อ๋อตายแล้วเหรอ
ลาด
ร้อยนัดเองนะ
ลาด มีคนลาดครับ
ไม่ได้ลาดครับ เห็นดีๆกระสุนมันก็เข้าหัวอะไรอย่างเงี้ย งงนะ
เฮ้ยรถ
ไม่ใช่รถ เครื่องตัดหญ้า
เกือบตายแต่ไม่ตายไม่ติดหัวเลย
เฮ้ย เดี๋ยวย้ายอย่างถึง
ตายแล้ว
โอ้ย ตรงนี้เจ็บ โคตรยิงหัวโคตรเจ็บอะ
ตามให้หน่อย
แป๊บนึงนะ ความยาก่อนนะตาย ไหว
มันพันยาอยู่
เม็ดก็หมดอีก จบละ
อ๋อมันวิ่งไปแล้ว
โอเค มันวิ่งมา
เอามันนี่โง่
เอา มันเป็นสเต็ปครับน้อง
สำหรับหน้า ใครเห็นก็ว่าตายหมายถึงมันไม่ใช่เรา
เฮ้ย ไม่ตาย การันแม่งตึงบอกเลยเกมเนี้ย
ไก่แจ้
เฮ้ย แรง
อย่าเพิ่งไปเปิดมันดีเฮ้ย
ขอโทษได้ไหมแบบว่าเป็นตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยอมตายวงก็ได้ เม็ดหมด
มันไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็นไก่น้อย
โอ้ย
หรือเปล่า
เม็ดหมด ไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกซองอ่ะยิงมัน
จริงครับ เม็ดหมดเฉย
ต้องได้นะที่หนึ่งอะเกมนะ
โอเค ที่หนึ่งกับผีอะดิ
นี่ไงมันมาชาร์จแล้วนี่ไก่มันคือไก่ระเบิดอ่ะยัดเลย
ระเบิดก็ไม่มี <laughs> ไม่มีตัวเกิดด้วย
อ๋อมี มีอะไรบ้างนี่นี่ตาย
ไม่มีของไม่มีอะไรเลย
ว้ายไก่
ขอโทษนะครับ เมียจ๋าไปเล่า
คอย